When my little rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, it is ease. When we dance, you have a way with me. Sway with me, stay with me. Other dancer may be on the floor, dear, but my eye will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go in. I can hear the sounds of violins long before it begins. Make me feel that's only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, take me, let me, through me, hold me, ease me. You have a way with me. Yeah. Other dancer may be on the floor, dear, but my eye will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go in. Other dancer may be on the floor, dear, but my eye will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go in. I go in. I can hear the sound of violins long before it is you. When we feel as only you know how. Sway me, sway me now. When we feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When we feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now.
น้องตุ้ยครับ บี สิบสองครับ ครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปนะครับ ที่น้องมิ้นร้องเพลงไปแล้ว ผมต้องขอขอบคุณภาพและเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Runaway Bride ด้วยนะครับ และสำหรับเพลงนี้ก็ต้องขอบคุณภาพ และเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง Shall We Dance ที่สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนจากสมาคมลีลาศแห่งประเทศไทยครับ ขอบคุณครับและเชิญคุณเป็ดครับ
เอ่อพี่จะคอมเมนต์แบบเทียบมาเป็นมาตรฐานของตุ้ยนะครับ เอ่อถ้าเทียบกับที่ผ่านๆมาเนี่ยวีคนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งเลยที่ได้ยินตุ้ยร้องเพี้ยน นะครับ ไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้เยอะไม่ได้เพี้ยนเยอะนะครับแต่ว่าเทียบกับมาตรฐานในสิ่งที่เราเคยทำมานะครับโดยเฉพาะท่อนกลางๆมันอาจจะเป็นเรื่องของ ภาษามันไม่คล่องปากก็มีส่วนนะครับหรือเราไปเจอการเคลื่อนไหวของเมโลดี้ที่มันไม่คุ้นหูเรานะครับ ไม่ใช่เยอะนะฮะย้ำอีกทีว่าไม่ได้เพี้ยนมากนะครับแต่สิ่งที่อยากจะชมก็คือตุ้ยเป็นลักษณะของคนที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงเลยล่ะเพราะฉะนั้นเวลาเจอ อะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งการแสดงแบบนี้เนี่ยซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวจริงของตุ้ยแต่ตุ้ยตุ้ยมีวิธีในการเอาตัวรอดได้อย่าง น่าดูทีเดียวนะครับแล้วก็ ขอให้เก็บสิ่งนี้สะสมไว้กับตัวเองเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเป็ดครับเชิญคุณเอค่ะ
สำหรับพี่เนี่ยพี่มักจะลืมว่า เออมองไปว่าตุ้ยเป็นศิลปินไปแล้วทุกที เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ตุ้ยทำได้เสมอคือตุ้ยทำให้อารมณ์อารมณ์ร่วมของคนเนี่ยค่ะเคลิ้มไปได้ในทุกๆวีคนี่คือสิ่งที่เห็นมาตลอดนะคะนั่นคือสิ่งที่สำคัญมากทีนี้ถ้าตัดเรื่องของความกังวลในเรื่องของภาษานะคะซึ่งรวมถึงท่าเต้นพี่ว่าตุ้ยเซ็กซี่ได้มากกว่านี้นะ <laughs> อยากจะขึ้นไปเต้นด้วยแล้วล่ะเมื่อกี้ <laughs> ค่ะก็รวมๆแล้วนะคะถ้าไม่กังวลเรื่องภาษามากไป จะทำได้ดีกว่านี้พี่เชื่อเพราะว่าสุดท้ายโน้ตสุดท้ายที่ตุ้ยปล่อยเนี่ยมันเหมือนปลดปล่อยอารมณ์ของตัวเองด้วยใช่ป่ะคะมันเหมือนแบบเอ้ยจบแล้ว <laughs> ฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าทำให้มัน
ครับ
smooth ไปมากกว่านี้จะดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เชิญคุณไก่ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ เนื้อเพลงนี้ ยากใช่ไหมยากไหม
ครับยากมากครับ
ครับพี่ร้องยังลิ้นพันเลยทดลองร้องดูแล้ว
ฮะ
ก็ชื่นชมนะครับแล้วก็สามารถทำทำสิ่งที่ยากเนี่ยออกมาให้ดูสนุกนะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพราะว่าชมกันแล้ว ทีนี้มาถึงจุดที่อยากจะให้สังเกตเพลงนี้นิดนึงเอาไปฝึก ต่อนะครับในเรื่องของเพลงนี้เป็นเป็นจังหวะ จริงๆแล้วของเดิมมันจะเป็นแบบ เป็นช้าๆนะครับแต่ว่านี่รู้สึกว่าจะเล่นค่อนข้างเร็วมากทำให้อาจจะเซ็กซี่ไม่ออกเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ส่วนจริงๆเรามีวิธีในการที่จะทำให้เพลงนี้ smooth ขึ้นด้วยการร้อง ร้องเยื้องไปข้างหลังนิดหนึ่งหรือ lay back ภาษาภาษาอังกฤษก็จะบอกอย่างนี้คือการเราร้องช้ากว่าจังหวะนิดหนึ่งเนี่ยจะทำให้เราไม่เหนื่อยด้วยแล้วก็เพลงก็จะ smooth ขึ้นแล้วก็จะเซ็กซี่ขึ้นนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้องตุ้ยครับ วี สิบสอง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลืมไปนะครับแล้วก็พลาดโอกาสสำคัญสำคัญไปนะครับขอย้ำว่าหลังจากเพลงสุดท้ายของสัปดาห์นี้จบลง ผมจะทำการปิดโหวตทันทีเพราะฉะนั้นจำกันให้ดีกับช่องทางของการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเชียร์นักล่าฝันในหัวใจของคุณนะครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการ True Move สามารถโหวตให้กำลังใจให้กำลังใจนักล่าฝันได้โดยการพิมพ์ V เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่แปดสองเจ็ดเก้าเก้าเก้า สำหรับท่านที่ชมอยู่ทาง ยู บี ซี หรือ สี่แปดสองเจ็ดสามสามสาม สำหรับท่านที่ชมอยู่ทาง Modern Nine ที วี นะครับย้ำว่าเฉพาะระบบ True Move เท่านั้นนะครับและโทรเท่าไหร่ได้